มาพูดถึงปัญหาเรื่องของ PM 2.5 กันบ้างดีกว่า
อืม
ช่วงนี้ก็คือเรารณรงค์แหละว่าไม่ให้เผานะคะ
ค่ะ
แต่มันก็ยังมีคนที่เผาอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างที่ภูกระดึงจังหวัดเลยเนี่ยเขาก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่เขาก็จะเป็นห่วงนั่นคือเรื่องของไฟป่า
อืม ค่ะ
คือนอกเหนือจากกลุ่มเกษตรกรที่มีการเผาอ้อยแล้วเนี่ยอีกหนึ่งด่านที่เขาก็ต้องมาดูแลกันก็คือเรื่องของไฟป่าเพราะว่าพออากาศแห้งนะคะ
อืม อืม
ก็จะเกิดปัญหาไฟป่าเนี่ยอยู่บ่อยครั้งนะคะเดี๋ยวเราไปดูภารกิจในครั้งนี้กันหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ
ปัญหาไฟป่าและฝุ่น PM 2.5 นะคะยังคงเป็นโจทย์ใหญ่ในช่วงฤดูแล้งค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะคะ ซึ่งปีที่ผ่านมานะคะพบจุดความร้อนหรือว่าฮอตสปอตนะคะพุ่งสูงถึง 188 จุดเลยค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งระดมกำลังทำแนวกันไฟรอบเขตอุทยานค่ะ เพื่อปกป้องระบบนิเวศสำคัญบนภูกระดึง และลดผลกระทบทางสุขภาพของประชาชนค่ะ ไปติดตามได้จากรายงานพิเศษนี้ค่ะ
ในปี 2568 ที่ผ่านมา ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึง ได้รับผลกระทบจากไฟป่า และมีจุดความร้อนหรือฮอตสปอตกว่า 188 จุด เป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้ต้องยกระดับการเฝ้าระวัง แม้ไฟส่วนใหญ่จะเกิดในพื้นที่ป่าเต็งรังเชิงเขา ซึ่งฟื้นตัวได้เร็ว แต่หากไฟลุกลามขึ้นสู่หลังแปหรือพื้นที่บนยอดภู นั่นหมายถึงความสูญเสียทางระบบนิเวศที่ยากจะประเมินค่า หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงเปิดเผยว่า กลยุทธ์สำคัญในปีนี้ คือการป้องกันก่อนเกิด โดยเน้นไปที่การทำแนวกันไฟเพื่อแบ่งโซนความสำคัญและสกัดกั้นไม่ให้ไฟลุกลาม
สถานการณ์ไฟป่าของภูกระดึงปีที่แล้วก็ถือว่ารุนแรงอยู่นะครับ แต่รุนแรงอยู่ในเชิงพื้นที่ที่ไม่ใช่ พื้นที่สำคัญเท่าไหร่หมายถึงว่าพื้นที่เชิงเขาพื้นที่ก่อนถึงหลังแปนะครับเพราะว่าเป็นส่วนใหญ่จะเป็นป่าเต็งรังและเบญจพรรณครับ ซึ่งจะมีความเสียหาย ในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้เสียหายมากครับก็คือ สิ่งแวดล้อมทำลายสิ่งแวดล้อมก็สามารถ ที่จะ ทำลายระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าไฟเกิดขึ้นข้างบนอ่ะ มันจะทำลายระบบนิเวศอย่างมากเลยครับ แต่ถ้าไฟที่อยู่ข้างล่างถ้าเป็นป่า เต็งรังป่าเบญจพรรณเนี่ยการฟื้นฟูของระบบนิเวศก็สามารถฟื้นฟูได้เร็วครับ
นอกจากการลงมือทำแนวกันไฟป่าของเจ้าหน้าที่แล้ว สิ่งสำคัญไม่แพ้กันคือการประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจกับชุมชน เพราะต้นตอของฝุ่น PM 2.5 ส่วนหนึ่งเกิดจากฝีมือของคน หากเกิดการเผาขึ้นมาแล้ว ฝุ่นละอองจากไฟป่าจะส่งผลเสียต่อระบบทางเดินหายใจของเราโดยตรง ซึ่งฝุ่นพวกนี้กระจายไปได้ไกลไม่ใช่แค่รอบแนวเขตป่า แต่มันลอยเข้าสู่ชุมชนเมืองไปสมทบกับมลพิษจากการจราจรและโรงงานอุตสาหกรรม
วิธีการเตรียมรับมือไฟป่าในปีนี้นะครับที่ผ่านมาเราก็มีการ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านรับรู้รับทราบว่าไฟป่าที่เกิดขึ้นมันเป็นส่งผลเสียกับพวกเราอย่างมากนะครับ ช่วงที่ผ่านมาก็มีรอบแนวเขตเราประชาสัมพันธ์ให้กับชาวบ้าน แม้กระทั่งเด็กนักเรียนเราก็ประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะถ่ายทอดไปให้เด็กนักเรียนรับรู้รับทราบแล้วก็ไปบอก ผู้ปกครองให้รับรู้รับทราบด้วยครับเราประชาสัมพันธ์ไปตามพื้นที่ต่างๆของพื้นที่รอบแนวเขตแล้วก็ประชาสัมพันธ์ในส่วนราชการเราตั้งแต่อำเภอนะครับจังหวัด ไปเรื่อยๆประชาสัมพันธ์ให้รับรู้รับทราบ ให้ช่วยกัน เฝ้าระวังป้องกันไฟป่านี่แหละครับ
ความสำเร็จในการลดฝุ่น PM 2.5 ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่เพียงฝ่ายเดียว แต่ต้องอาศัยความร่วมมือของพี่น้องประชาชนทุกคนให้ช่วยกันหยุดเผา เพื่อคืนอากาศบริสุทธิ์และผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์กลับมา อุทัยอัครจันทร์ถ่ายภาพ กิ่งการก้งซุย ทีมข่าว NBT KhonKaen รายงาน
นี่แหละค่ะปัญหาเรื่องไฟป่านะคะจะไม่ใช่แค่ปัญหา PM 2.5 นะคะ
ค่ะ
คือถ้าเกิดไม่มีการทำแนวกันไฟไว้เนี่ย ไฟเนี่ยถ้าไปถึงหลังแป มันจะไปส่งผลถึงระบบนิเวศทั้งหมดบนภูกระดึงนะคะเพราะฉะนั้นอันตรายมากนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ดังนั้นแล้วนะคะนี่ถือว่าเป็นภารกิจสำคัญนะคะของผู้พิทักษ์ไฟป่านั่นก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนั่นเองนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนด้วย
ค่ะ
คืออย่างน้อยที่สุดแล้วเนี่ยช่วยกันทำแนวกันไฟลดปัญหาฝุ่นนะคะชาวบ้านแถวนั้นก็จะได้มีสุขภาพที่ดีนะคะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
รวมถึงนักท่องเที่ยวที่ก็จะได้ไปเยือนภูกระดึงด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อืม ค่ะก็จะได้ไปเห็นธรรมชาติสวยๆนะคะยังไงพวกเราประชาชนก็สามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นหูเป็นตานะคะคอยดูแลถ้ามีไฟป่าเกิดขึ้นก็สามารถรีบแจ้งนะคะกับทางเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ
ค่ะ